กลับมาช่วงนี้นะคะ มาพูดคุยกับหนุ่มสุดหล่อแล้วขึ้นแท่นหุ่นแซ่บไปแล้วด้วยน้องตรีภรภัทรค่ะ สวัสดีค่ะน้องตรี
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โ
สวัสดีครับ
นี
ห
สวัสดีครับ
่โอ้โหนี่ขนาดทำไมอยู่บ้านเขาถึงหล่อขนาดนี้คะคุณ
ก็คุณก็ติดตามเขามาโดยตลอด ล่าสุดคุณก็ติดตามเขา
นี่พี่เห็นนะคะว่าไปถ่ายแบบว่า summer เป็นแฟชั่นเซตของบาซามาเป็นยังไงบ้างตอนนั้นเรามีการแบบต้องฟิตหุ่นมากกว่าเดิมเป็นพิเศษหรือว่ายังไงคะ
ก็มีฟิตหุ่นเป็นพิเศษครับ ก็ต้องเรียกความเซ็กซี่นะครับ เรียกความเซ็กซี่โชว์ sex appeal อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตามคอนเซปต์ของบาซาครับ
โอ้พี่นึกว่าแบบตรีตื่นเช้ามาก็เป็นแบบนี้เลย
ก็เป็นอย่างนี้แหละคุณ
อ๋อเหรอ
ใช่น้องบอกว่าน้องต้องการแบบจะโชว์จะโชว์แบบ sex appeal โชว์หุ่นใช่ไหม
พี่ไม่เชื่อครับพี่ไม่เชื่อพี่ขอดู
นี่ไงเรามีภาพให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วน้องตรีทำสำเร็จค่ะพี่รับรู้ได้เลยนะคะถึงความเซ็กซี่นั้น
โอ้โห โอ้
ขอบคุณครับ
เนี่ยแล้วก็เพราะว่าเราอะหุ่นแซบกล้ามแน่นขนาดเนี้ยแล้วพอชิมลางอะค่ะมาได้เล่นซิทคอมเป็นต่อโอ้โหคุณต้องบอกว่ามันเป็นซิทคอมในตำนานเลยนะ
ใช่ ถูกครับและกล้ามทองเขาก็เป็นตัวปัญหาแหละครับทำให้เขาได้เข้าไปอยู่ในเป็นต่อเนี่ยแหละครับเพราะว่ากล้ามเขาแซ่บมาก
ทำไมอะ อ๋อ ค่ะ
นะฮะล่าสุดนี้เสาร์นี้จะได้ดูกันแล้วถามตรีนิดนึงไปรับบทในเป็นต่อเป็นใครอะไรยังไงครับ
ใช่ครับ รับบทเป็นปกป้องนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นปกป้องครับ เป็นเพื่อนของ เป็นน้องชายของเพื่อนพี่ทิพย์ครับ แล้วจะมาอลเวงอยู่ในกลุ่มของเพื่อนพวกพี่ทิพย์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเจอกับแก๊งเป็นต่อครับ
ครับ
อ๋อ
character ในเรื่องนี้เล่นเป็นตัวเองเลยป่ะ
ก็จะเป็นผู้ชายน่ารักน่ารักเอาใจอะไรนะครับ
character ในเรื่องเล่นเป็นตัวเองเลยป่ะครับ
ไม่ถึงกับตัวเองครับ
เออ
ก็จะมีความขี้อ้อนมากกว่าตัวเอง มีความ
อ๋อ
เอาตัวรอดอะไรมากกว่าตัวเองครับ แล้วก็จะ
อ๋อ
คอย take care คอยดูแลนะครับ เอาใจใส่ทุกๆคน
คุณอย่าบ่ายเบี่ยง
เออ
character มันคือเจ้าชู้หรือเปล่าที่เราถามเนี่ย
มีเจ้าชู้ไหมเพราะว่าผู้ชายในซิทคอมเป็นต่อเขาเจ้าชู้ทุกคนเลยนะ
แหมบ่ายเบี่ยงด้วย
เขาเรียกว่ามีเมตตาครับ
เดี๋ยวโอ้ยมีเมตตา
เฮ้ยบัญญัติศัพท์ใหม่
เอ้ยตายแล้วมีเมตตาอยากได้รับความเมตตาไหมคุณอ่ะ
ได้บ้างก็ดี
<laughs> แล้ว
รอความกรุณาอยู่
โอ้โห
น้อง นี่แล้วจะบอกเลยนะคะว่าหลายคนเห็นในตัวอย่างแล้วเป็นฉากที่แบบโอ้มีการโอบรับพี่ทิพย์
ครับผม
แล้วคือตอนนี้
อ่ะ
สาวๆแค่เห็นช็อตนั้นก็คือใจละลายเอาแค่ในละครก่อนนะคุณในซิทคอมเป็นต่อเนี่ยดิฉันเห็นหลายคนเลยนะอย่างพี่ธงเองเนี้ย
ฮะ ครับ
ก็รู้สึกแบบเฮ้ยหนุ่มหล่อ
ไม่เป็นอันทำงานกันแล้วแหละ
ไม่เป็นอันทำงานเป็นยังไงบ้างสำหรับในกองมีความแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นไหมพี่ๆเขาดูกระชุ่มกระชวยไหมคะ
โอ้ยตอนแรกเจอ คือจริงๆพวกพี่เขาก็แบบน่ารักนะครับ อบอุ่นแล้วก็ take care เราเป็นอย่างดีครับ พี่ธงเนี่ยเราเจอมาก่อนครับ แต่อย่างพี่ทิพย์หรือว่าพี่พอใจในเรื่องเนี้ยเราไม่เคย ร่วมงานมาเยอะขนาดนี้ แต่ว่าพอมาเจอเราก็ตื่นเต้นมีความตื่นเต้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราได้ดู ซิทคอมเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันที่เรามีโอกาสได้เข้าไปเล่นนะครับ มันก็ยิ่งทำให้เรากดดันกับตัวเองด้วย แต่ก็ต้องขอบคุณพวกพี่เขานะครับที่แบบ break the ice นะครับทำให้ผมผ่อนคลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นครับ
อืม
ครับ
เออใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรีที่ผ่านมาก็คือเล่นละครแบบละครจริงๆยังไม่เคยเล่นซิตคอมเลยแล้วซิตคอม
ฮะ
ใช่ครับ
เป็นต่อมันเป็นซิตคอมที่โอ้โหแต่ละคนคือจังหวะเขาแบบโชะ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 กันแบบมากๆเลยอ่ะมีการแบบพี่ๆเขามีการสอน
มืออาชีพ ฮะ
trick หรือแบบอะไรอย่างนี้ตรีบ้างไหมคะ
จริงๆพวกพี่เขาก็บอกว่าให้เราใจเย็นนะครับเพราะตอนแรกผมก็มีความแบบมีความตระหนกนะมีความแบบโลกนิดนึงครับมีความกดดันแต่เขาก็แบบผ่อนคลายให้เราใจเย็นตีเหมือนเราคุยกันนั่นแหละแล้วก็เป็นแบบจังหวะมันเป็นจังหวะที่ไม่เหมือนกับละครนะแต่ก็แบบ
อืม
รอดูคนอื่นนิดนึงรอสังเกตอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบแนะนำต่างๆนานาแบบว่าอย่าเครียดอย่ากดดันเหมือนถ่ายละครแหละไม่ยากหรอกตีอะไรเงี้ยพี่ปุ้ยก็จะช่วยเยอะครับ
ครับ
ติดใจไหมติดใจไหม
ก็ติดใจครับก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อนนะครับเพราะผมก็ตั้งใจเหมือนกันตอนนั้นเราก็ทำการบ้านหนักเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็แบบกดดันแล้วเราดูมาตั้งแต่เด็กอะครับเราก็ไม่อยากให้เรารู้สึกว่าให้เราเป็นตัวถ่วงคนอื่นนะครับ
อืม อืมไม่เป็นตัวถ่วงหรอกกลัวอย่างเดียวคุณจะ
นั้น
ทำไมคะ
มาโปรยเสน่ห์ให้กับสาวเล็กสาวใหญ่เนี่ยได้หลงกันแบบว่าโอ้ยเพราะว่าพี่นกเนี่ยผู้กำกับนี่เขาจะต้องมีทริคดีๆให้กับคุณแน่พี่นกให้เทคนิคอะไรบ้างครับในการหว่านเสน่ห์
โอ้พี่นกช่วยเยอะเยอะมากๆครับตอนแรกนี่คือผมไปในซิทคอมเนี่ยเท่ากับว่าเป็นศูนย์เลยคือเราไม่เคยรู้เรื่องจังหวะไม่เคยรู้อะไรพี่นกก็แบบใจเย็นนะตี character เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวรอตรงนี้นะเดี๋ยวรอตรงนี้เราทำแบบนี้นะเดี๋ยวรอเราคิดแบบนี้สิลองคิดแบบนี้ลองตีตัวละครแบบนี้สิลองพูดไปยิ้มไปสิลองแบบหลายๆอย่างครับเราลองหากันไปเรื่อยๆครับ
อืม อ่า
ต้องขอบคุณพี่นกมากเขาช่วยเยอะมากครับก็
อืม อ่านะ
ขอบคุณจริงๆที่แบบว่า ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรดีแบบที่
ไม่ pressure
ไม่
ให้เทคนิค
ใช่ใช่ครับไม่ได้
กดดัน
เพราะว่าแต่ละคนรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย
กดดันไม่ pressure ครับ
ใช่ค่ะเอางี้ดีกว่าน้องตีในฐานะที่เราเนี่ยเข้าไปเป็นหนุ่มหล่อคนล่าสุดในซิตคอมเป็นต่อเนี่ยนะคะปกป้องมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่ๆที่เขามีเมตตาอยู่เดิมอยู่แล้วบ้างไหมคะ
ครับผม ครับ ครับ
<laughs>
พี่วอกพี่อู๊ดพี่ยม
ปกป้องก็ขอ ปกป้องก็ขอความกรุณานะครับอย่าทำร้ายปกป้องเลยนะครับฝากเอาใจช่วยปกป้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ปกป้องด้วยนะครับรับรองว่าคุณจะหลงรักในตัวปกป้องแน่นอนครับ
อื ม นี
โอ้ยขนาดกับ่แก๊งผู้ชายเขายังอ้อนเลยอ่ะคุณสาวๆจะไหวเหรออย่างเงี้ย
โอ้โห ผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมไม่เกรงใจแม่ผมไปแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ยิ้มหวานขนาดนี้ปะโท
เนี่ยโอ้โหดูในตัวอย่างคุณหล่อแบบไม่ไหวแล้วนี่คือทั้งหล่อและทั้งมีเมตตาขนาดนี้แล้วก็ตลกด้วย
ฮะ
สาวๆคือต้องชอบเป็นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตีขาฝากกันหน่อยวันเสาร์นี้แล้วก็คือพรุ่งนี้แล้วจะได้ดูกันแล้วค่ะ
ค้างหรือเปล่า
เออ
อ่า มา
อันนี้
มา
แล้วมาแล้ว
มาแล้ว
แล้วครับ
ฝากหน่อยครับตีสำหรับพรุ่งนี้จะได้ชมกันแล้วครับ
ก็ฝากปกป้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ปกป้องด้วยนะครับปกป้องจะได้อยู่ยาวหรืออยู่นานๆ <laughs> ก็อยู่ที่คุณผู้ชมนะครับว่า คุณผู้ชมจะให้โอกาสปกป้องมากมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมเต็มที่กับปกป้องมากครับ
ครับก็ดูกันได้นะครับซิตคอมเป็นต่อนะครับในวันพรุ่งนี้คืนวันเสาร์นะครับ
ฝากด้วยครับ
3 ทุ่ม 15 นาทีช่องวัน31ยังไงติดตามปกป้องและแก๊งเป็นต่อด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ฝากน้องตรีไว้ในอ้อมใจอีกหนึ่งคนวันนี้ขอบคุณน้องตรีมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ
โอ้ยคุณผู้ชมแค่ลำพังคือซิตคอมเป็นต่ออย่างเดียวเนี่ยก็น่าดูมากอยู่แล้วในทุกๆอาทิตย์นะคะแต่ว่าโอ้โหสำหรับสัปดาห์นี้ปกป้องหรือว่าน้องตรีภรภัทรมาร่วมเล่นด้วยเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเป็นอันขาดนะคะ
้ย ฮะ